กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ DinO bOY ครับ กับ map Roblox ที่มีชื่อว่า The Maze นะครับผม วันนี้เรามากับเพื่อนนะครับ ไม่ได้เล่นคนเดียวนะ ชื่ออะไรที่เนี่ย
ชื่อบอลครับ
โอเค เล่นได้ไหม
เล่นเลย
โอเคไป
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
ไม่ต้องห่วง ตายแน่นอน
ไม่ต้องกลัวมีกูอยู่เพื่อน
เราจะตายพร้อมกันอันนี้เจอกันเลย เราจะตายพร้อมกัน เออว่าจะกลายเป็นศพแต่ตำรวจจะหาศพเราไม่เจอ
คุณต้า มาดูกัน เกมนี้
มีนั่ง
มันคุ้นๆ
<laughs> มันเคยเล่นใช่ไหม เก็บกล้องก่อน
ตั้ง
มีกล้อง
เอ็งอยู่ไหนเพื่อน
เนี่ยมนุษย์เนี่ย ไปไหนเอาเฮ้ย ถ่ายรูปเลย
อันหนึ่งนะทำไมอ่ะ
<laughs> ไปไหน
รถบูแม็กนี่
รถปูแม็ก เออวะ เออวะรถปูแม็กจริง
ไฟฉายกล้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
คือ
ไปเลยไหมแป๊บนึง
ขอไปด้วยครับผมเจ็บคอครับ ตามรอยเลือดไปนะครับ
รอยเลือดไหน
นี่ครับ
อ๋อ ไม่บอกไม่รู้นะเอื้อนมาตั้งนานไม่รู้ว่ามีรอยเลือด <laughs> อันนี้พูดจริงๆเอื้อนตั้งนานไม่รู้ว่าเนี่ยมีรอยเลือด
ตามมาดิเพื่อน คือใครอยากเล่นเกมนี้ก็พิมพ์ตามได้เลยครับที่บอกไปเมื่อกี้ครับ
หรือทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้หรือทิ้งลิงก์ให้ก็ได้นะ
ตามเพื่อนไปเรา
โอเค ไว้ใจได้ใช่ไหมคนนั้นอะ
เอาเพื่อนหาย
เอาไม่บอกเรามาฆ่าไอ้บอลไม่บอกเรามาฆ่า
ตามฉันมา
แล้วมาจาเราไปบูชา
ตามเรามา ขออย่าให้มีอุ้ย
What the fuck
เฮ้ยอย่าลงไป
นิ้ว กูไปอะไม่รอช้าแล้วไปแล้ว โอ้ที่ไหนเนี่ยอ๋อเป็นน้ำ
เป็นน้ำทางกัน รีบขึ้นดีกว่า
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ทางตันเหรอ
ขึ้นมายังอ่ะเพื่อน
ทางตันนี่หว่า
เอาตกขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาหาย
นี่อยู่นี่ เออตรงนี้ นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ย ไปทางอื่นดีกว่า
ไปทางนี้งั้น
รู้สึกว่าไฟฉายเกมนี้จะมีฐานเลยนะ
ใช่
ไปทางนี้ดีกว่า
มีประมาณ6
โอ้
ก้อน
โดดแล้ว
ระวังผีด้วยนะเพื่อนเอ้ย
ลง อะไร
ภาพมืด
ลงไหมเอามายัง ไม่สมเกิดปะวะ
มาแล้ว
ไม่ได้เจอกันเหรอ
ยังอยู่ไหนอ่ะ
รู้สึกจะไม่ได้เจอกันเหมือนเกมนี้จะสุ่มเกิด
เฮ้ย
ต้องหากันให้เจอ
เฮ้ย ไม่นะเพื่อน
เจอคนเจอคน เจอเพื่อนเจอเพื่อน สวัสดีเพื่อน ตกใจหมดโอ้
เฮ้ยภูเขาเฮ้ยมันมองของคนนี่
ภูเขาอะไรอะ
ผมพูดขอไปแล้วครับผมพูดผิดครับ
ภูเขา <laughs> ภูเขาแล้วหน้าตาอย่างเงี้ย
อย่านะผีจำสแกร์ผมนะ
อู้นุกสวัสดีเจ้านุก
เลิกถ่าย
อู้สว่างจ้าเลย อู้มันจะจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ย
มองยังนานตาจะบอดคุณจะมาบอดสีนุ่น
เฮ้ย นั่นใครอะเพื่อนนี่
อะไร
โอ้เจอเพื่อน3คน
เบคอน
2ค่ะ2คนครับตอนนี้เจอ2คนนะครับน่าจะรอดแล้วครับ เฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรอ่ะ ให้เราไปก่อนเหรอ ให้เรานำแล้วนะ
เดี๋ยวนำเองพวกไม่ต้องห่วง อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ตายทางนี้ก็แล้วกัน
เฮ้ยเราด้วย เราไม่กล้าไปคนเดียวเพื่อน
โอ้ทางตันทางตันไป
สามารถหลบผีได้นะเนี่ย
ไอ้รู้ไปทางอันนี้มันทางตัน
อุ้ย
และ โอเครู้สึกจะไม่น่ารอดเลยอะ
คุณผู้ชมช่วยผมด้วยคุณผู้ชม
รอดไหมเนี่ยเอ้ยถามไปใช้ เอาถ่านไฟฉายเก็บไม่ได้นะ รู้สึกเพื่อนจะเก็บไปแล้ว
เพื่อนหาย1 IP รอผมด้วย
รู้สึกได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้นี้ไม่รู้
ผมตกใจขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ผี jump scare ผมนะครับ
ตะเกียนเนี่ยกลับไปทาง ตะเกียนเนี่ยกลับไปทางเดิมดีกว่า บางทีตกใจหมดโอ้
เพื่อนระวังนะเพื่อน
กูเจอเพื่
เจอผีแล้วนะเพื่อน
อนตกใจหมดนึกว่าผี
มันจะมีเสียงตึงเฮ้ย
โอ้ตกใจ
ตกใจ
ไงเจอแล้วเจอกันแล้ว
เราเจอเลยกันแล้วระวังด้วย
กูนำไปทางนี้เลย
มันจะมีเสียงตึง
กูได้ยินเสียงอยู่
ตึง
เพิ่มเสียงเกมหน่อยดีกว่า โอ้
มันเป็นทางขึ้นนี่
ไปทางไหนกันเนี่ย
มันเป็นทางที่เราลงมา
เดี๋ยวก็อยากขึ้นเลยเรามาหาผีแล้วเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่หลุมตรงนี้ไม่หลุมปะมันไม่ใช่หลุมนี่หว่าคิดไปเอง
ระวังด้วยแหละ
เกมนี้ไม่หลุมเลยนะจำได้
โอ้
ถ้าเจอผีนี่คือตายกันทั้งแก๊งเลยนะบอกไปก่อน
ผมเจอไปแล้วเมื่อกี้เพื่อนตายไปแล้วคนหนึ่งครับคุณผู้ชม
เอาเป็น ตายต่อหน้าเหรอ
ตายอยู่หน้าเลยครับ
ตรงนี้เหมือนจะมี
เอา
ไม่มี
เพื่อนหายไปไหนแล้วนะ
มึงไปไหน
เอาเชดผมอยู่คนเดียว
อันนี้เจอเพื่อนอ่ะเจอหลุมด้วยงั้นมุดเข้าหลุมไปเลย
ไม่รอดครับผมไม่รอดแน่นอนครับ
ดูท่าคานดิเหมือนเอาเข่าสไลด์อ่ะ เอาเข่าสไลด์ โอ้ กูกลับไม่อยู่อย่าขวางทาง
โอ้ไม่นะ
โอเคเสียงโคตรดังเลย
โอ้เสียงโคตรดังเลยครับคุณผู้ชม
เสียง jump scare ที่ดังมาก
โอ้ผมโดน jump scare ครับคุณผู้ชม
มันป้ายนะ jump scare เสียงที่ดังขนาด
โอ้ ตายแล้วครับผมตายโอ้โห
กลัวพอกูตื่นแล้วมั้งเสียงดังขนาดเนี้ย
ต้องลงไปต่อใช่ไหมเนี่ย
โอ้มาใหม่เลย ได้ยินเสียง ทางเดิมดีกว่า
โอ้ โคตรโหด
แต่รู้สึกตอนนี้จะยังไม่เจออะไรเลย แต่รู้สึกไอ้บอลมันจะเจอไปแล้ว
ผมเจอไปแล้วคุณผู้ชมใครอยากเล่นก็ตามมานะครับ
แดงแจ๋เลยกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
พิมพ์มาเลย
กูเจอชัดเลยบอลเมื่อกี้แดงแจ๋เลย
ผีตัวนั้นสามารถจำสเกร์ได้อย่างรวดเร็ว
กูรู้อยู่แต่แบกอยู่มันนะ เจอแล้วไอ้นก จะบอกว่าตายแล้วอ่ะ
บะ
ไอ้นูบหาย
ผมลงมาตรงเดิมแล้วครับ
นูบหาย
ผมเจอกระดูกคน
อะ เฮ้ย
ที่ตายไปแล้ว
มีของฟรีเปล่าตอนนั้น
ไม่มีครับ
ใครถ่ายรูปวะ โอ้นี่เจอเพื่อนคนเดิมนี่หว่า กูด้วย ขอกอดหน่อยเพื่อน
ผมหาเพื่อนผมไม่เจอเนี่ยโอ้เจอคุณผู้หญิงครับ
อู้ เพื่อนกูเห็นชัดเลยตะกี้เนี่ยแม่งดักอยู่หน้าหลุมเมื่อกี้
อยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหน
โอ้น่ารักจริงๆเลยตัวนี้ แม่งดักอยู่ตรงหน้าหลุม
เอาผมมาตรงหลุมตรงเดิมเนี่ย
ถ่ายรูปแม่งเลย
เพื่อนผมอยู่ไหนกันหมด
อย่าโผล่มาในหลุมนะ ไป
ผม
เฮ้ย
คือ
กูจะไปโพสต์ในเฟซบุ๊กว่าประจานว่าผีกาก
คือตอนนี้ผมหาเพื่อนไม่เจอสักคนเลย
เออมาดูเพื่อนตรงนู้นมีคนอะเราไปเช็คดูไหมตรงนั้นมีเพื่อนรออยู่นะ โอเครู้สึกคนนี้น่าจะไกลดูนะ
โอเคผมโดน jump scare แล้วครับคุณผู้ชม
เพื่อน
ผมตกใจมากเลยครับตอนนี้ โอ
ตกใจเสียง้มันดูไม่ตกใจเลยนะ
ผม jump scare ครับคุณผู้ชม
เอออยากเห็นว่า
โอ้เชิด
jump scare จะเป็นยังไงวะ
ผมกำลังจะดีเพื่อน
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ดีกว่า
กูว่า
jump scare กาก
โอ้โห
จบคลิปไปไหมจบคลิปไปไหมเพราะคลิปไม่มีเหี้ยอะไรหรอก ไอ้บอลอยู่ไหนอะ
อยู่นี่เพื่อน
ไหน
อยู่หลังเอง
สวัสดีเนี่ยเอ้ยกองไฟ ให้ปิดกู เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะนอกจากวิ่งหนีผีแต่ผมไม่ได้วิ่งเลย เพราะมีแต่แอร์บอลเนี่ยที่วิ่ง ผมไม่ค่อยได้เจอผีเลยครับ โอเคบ๊ายบาย